ปิดท้ายข่าวนี้นะครับที่คณะกรรมาธิการนะครับกิจการศาลองค์กรอิสระนะครับแล้วก็องค์กรอัยการรัฐวิสาหกิจองค์กรมหาชนและกองทุนสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ลงพื้นที่ในจังหวัดราชบุรีติดตามความคืบหน้าการส่งเสริมและพัฒนาพื้นที่ให้เป็นพิเศษนะครับพื้นที่ท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ที่ศาลากลางจังหวัดราชบุรีนะครับนายจิรายุห่วงทรัพย์นะครับประธานคณะกรรมาธิการกิจการศาลองค์กรอิสระองค์กรอัยการรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนและกองทุนสภาผู้แทนราษฎรครับพร้อมคณะก็ได้ไปลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการส่งเสริมและพัฒนาพื้นที่อำเภอเมืองราชบุรีอำเภอบ้านโป่งและอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีให้เป็นพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับ ขององค์กรมหาชนนะครับในพื้นที่พัฒนาพิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรือว่าอพทเพื่อติดตามผลความคืบหน้าการส่งเสริมและพัฒนาพื้นที่การตรวจเยี่ยมสถานที่สำคัญของอำเภอเมืองราชบุรีอำเภอบ้านโป่งอำเภอสวนผึ้งเพื่อเตรียมการรับรองเป็นพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนตลอดจนการรับทราบปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานครับทางนี้ก็ได้มีการมอบหมายให้อปทนะครับนำเสนอภาครัฐหลักเกณฑ์ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการประกาศพื้นที่พิเศษเปิดโอกาสให้หน่วยงานเข้าร่วมประชุมนำเสนอความคิดเห็นนะครับในการที่จะรองรับการพัฒนาเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษอย่างยั่งยืนรับฟังบรรยายสรุปการบริหารจัดการการท่องเที่ยวให้ได้ประโยชน์จากแหล่งท่องเที่ยวซึ่งจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจพัฒนานะครับแล้วก็ สร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนครับ จากนั้นนะครับนางสาวกุลวรีนะครับนพอมรบดีโฆษกคณะกรรมาธิการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่เยี่ยมชมความสำคัญของอำเภอเมืองราชบุรีประกอบไปด้วยอุทยานแห่งชาติหินเขางูนะครับโรงองค์เท่าหงไถวัดโคงสุวรรณคีรีครับซึ่งเป็นที่ตั้งของวิถีชุมชนคูบัวที่มีความโดดเด่นในพื้นที่ดูแลพิเศษนะครับเพื่อการท่องเที่ยวแล้วก็ประโยชน์อย่างมหาศาลต่อประชาชน
ซึ่งจากการที่ประชุมกันนะคะเราอยากจะ grouping สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดราชบุรีอาจจะแบ่งโซนอย่างเช่นการท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรมนะคะแล้วก็การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะคะก็สถานที่ไหนสถานที่ใดในอำเภอใดที่เป็นการท่องเที่ยวในหมวดไหนก็พยายามที่จะจัดหมวดหมู่แล้วก็เอาหน่วยงานที่จะเป็นตัวเสริมนะคะตัวที่จะดึงศักยภาพดึงของดีในอปทนั้นๆนะคะขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยงดึงขึ้นมาซึ่งตอนนี้เองเนี่ยคณะกรรมาธิการนี้นะคะก็ได้มีการ พยายามที่จะผลักดันให้เป็นการท่องเที่ยวพิเศษนะคะที่ทางอปทเนี่ยจะต้องมาเป็นพี่เลี้ยง ในการที่จะดำเนินการตรงนี้นะคะซึ่งกระบวนการณจากนี้ไปเนี่ยอาจจะต้องมีขั้นตอนกระบวนการที่เยอะพอสมควรนะคะอาจจะต้องมีการทำความเข้าใจกับพี่น้องในชุมชนพอสมควรแต่ว่าถ้าหากว่าเราได้อยู่ในประกาศอยู่ในพื้นที่การท่องเที่ยวพิเศษของอปทแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะมีในส่วนที่ดีกับพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเม็ดเงินแหล่งงบประมาณนะคะ